แม่ของเด็กหญิงวัย 8 ขวบที่คนร้ายบังคับให้ดื่มน้ำอัดลมผสมใบกระท่อมและยาบ้าหลังจากนั้นก็ล่วงละเมิดทางเพศจนน้องเสียชีวิตก็ได้ขอกำลังตำรวจนะคะให้ไปคุ้มครองที่วัดที่จังหวัดตรังเพราะเกรงว่าจะไม่ปลอดภัยส่วนความคืบหน้าของคดีต้องรอผลการตรวจ DNA จากผู้ต้องหาคาดว่าจะรู้ผลภายใน3สัปดาห์ค่ะ ตำรวจภูธรจังหวัดตรังลงพื้นที่เกิดเหตุและร่วมงานสวดศพเด็กหญิงวัย 8 ขวบที่ถูกคนร้ายบุกเข้าบ้านบังคับให้ดื่มน้ำอัดลมผสมใบกระท่อมและยาบ้าหลังจากนั้นก็ทำชำเราจนน้องเขาเสียชีวิตก็พร้อมเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่เป็นแม่และครอบครัวกับการสูญเสียในครั้งนี้นะคะและขอให้มั่นใจในการทำงานของตำรวจโดยจะเร่งหาพยานหลักฐานเพื่อไปดำเนินคดีกับคนร้ายให้ได้ ขณะที่แม่ของผู้เสียชีวิตได้ร้องขอกำลังเจ้าหน้าที่ไปคุ้มครองที่วัดต้นปีกสถานที่จัดพิธีบำเพ็ญกุศลศพเด็กหญิงโดยเฉพาะในช่วงเวลากลางคืนค่ะเพราะเกรงว่าจะไม่ปลอดภัย ส่วนผลการสอบปากคำพยานได้ให้การที่เป็นประโยชน์ต่อคดีและมีน้ำหนักพอที่จะออกหมายจับได้ทันทีและยังมีการชี้ภาพยืนยันผู้ต้องสงสัย2คนเหมือนกันในหลายๆรอบด้วยนะคะขณะที่มีการสอบปากคำก็ได้มีการบันทึกภาพวิดีโอและเสียงของพยานไว้อย่างละเอียดถือเป็นพยานหลักฐานชิ้นสำคัญและได้ประสานเร่งรัดไปยังโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ขอผลพิสูจน์ DNA ที่จะเป็นหลักฐานสำคัญทางนิติวิทยาศาสตร์มัดตัวผู้ต้องหาคาดว่าจะได้ผลตรวจอีกประมาณ3สัปดาห์ค่ะ